เริ่มจากการมีน้องค่ะ พอมีน้องแล้วก็เราทำงานประจำด้วยนะคะ แล้วทีนี้ก็อยากจะหารายได้เพิ่มค่ะ ก็เลยลองทำในส่วนของกลุ่มตระกูลต้นอ่อนก่อนค่ะค้าเราเนี่ยเริ่มแน่นขึ้น ทางเบนเองก็เลยตัดสินใจออกมาทำตัวนี้เป็นประจำ ก็เริ่มจากทำเล็กๆก่อน ไม่สามารถผลิตได้ทัน ทางเราก็เลยเริ่มทำขยายเพิ่มโรงเรือนใหญ่ ก็ยังทำไม่ทัน เราก็เลยลองศึกษาในส่วนของวิธีการปลูกแบบกลางแจ้งค่ะ ที่สำคัญถ้าตั้งใจอยากจะทำจริงๆ อย่านำชุดความสำเร็จของคนอื่นมาใส่ของตัวเอง ต้องหาจุดของตัวเองให้เจอ นำหลักการที่เขาวางไว้ แล้วก็นำมาปรับใช้ให้เข้ากับชุดความสำเร็จของเรา แล้วคุณจะสำเร็จค่ะ รายได้ของฟาร์มเรานะคะ หลักๆเลยก็จะมาจากการขายผัก ก็จะขายอยู่ที่ราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ในส่วนของกล่องโฟมก็จะเป็น ห้า กล่องจะอยู่ที่ราคา สองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ รวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ รายได้รวมๆก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นถึงห้าหมื่น บาทต่อเดือน แล้วแต่ฤดูกาลนะคะ ส่วนต้นทุนก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ